ปรารถนาจิตจะพ้นความทุกข์จากอบายภูมิ ความหมายของอบายภูมิและทุกข์ อบายภูมิเป็นสภาพที่เกิดจากความโลภโกรธหลงและความไม่รู้ ซึ่งทำให้เราตกอยู่ในวงจรของการทุกข์จิตที่เต็มไปด้วยความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะยิ่งทำให้เราเข้าไปสู่สภาวะนี้ การพิจารณาปรารถนาและการปล่อยวาง การปรารถนาที่มากเกินไปเช่นความโลภหรือความต้องการที่ไม่จบสิ้น ทำให้จิตยังคงติดอยู่ในกิเลสการปล่อยวางปรารถนาเป็นวิธีการสำคัญในการหลุดพ้นจากทุกข์โดยการเรียนรู้ที่จะพิจารณาความปรารถนาเหล่านั้นและยอมรับในสิ่งที่มีอยู่ การฝึกจิตเพื่อหลุดพ้นจากอบายภูมิ การฝึกฝนจิตใจผ่านการทำสมาธิและการนำหลักธรรมมาใช้ ในชีวิตประจำวันเป็นวิธีการที่ช่วยให้จิตหลุดพ้นจากกิเลส และความทุกข์ที่เกิดจากอบายภูมิ การตั้งใจในการพัฒนาจิตใจในทางที่ดีทำให้เราสามารถมีชีวิตที่สงบ และหลุดพ้นจากทุกข์ได้ การบรรลุความหลุดพ้นจากทุกข์ การตั้งใจทำจิตให้สงบและปล่อยวางความปรารถนาเป็นวิธีการที่ช่วยให้จิตพ้นจากอบายภูมิ เราจะเห็นความสุขที่แท้จริงจากการที่ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอกและเข้าใจในธรรมชาติที่ไม่ถาวรของโลก อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์แห่งใจได้เช่นกัน